ตอนนี้เราผ่านซำแฮกมาแล้วนะครับ ต่อไปเข้าอะไรเธอ
ซ้ำฮะ
เอาดีๆ
ก็เขาไม่รู้
เดี๋ยวให้คุกกี้กิน เราเคยพิชิตภูกระดึง หันหน้ามาดิ <laughs> แต่นี่ยังไม่ถึงศูนย์บริการเลยนะครับ
ในเช้าของวันนี้นะครับ ผมลงรถประจำทางที่ผานกเค้า อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย จากนั้นก็นั่งรถสองแถวอีกประมาณ 20 นาทีเพื่อไปยังอุทยานแห่งชาติภูกระดึง มาถึงอุทยานแล้วก็มุ่งหน้าไปยังจุดลงทะเบียน ที่นี่ก็จะตรวจสอบเอกสารการจองและเอกสารการฉีดวัคซีนโควิด-19 เราแวะทำธุระส่วนตัว ล้างหน้าแปรงฟัน รวมทั้งกินอาหารมื้อเช้า วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเนื่องจากเป็นวันศุกร์ แถมช่วงนี้ยังเป็นช่วงภูกระดึงใกล้จะปิดประจำปี
เอา
มาถึงก็เรียกหา
แค่สิไปอ่อนเขาขักแท้
โอ้ยยอมทุกอย่างสิ่ง
เดี๋ยวมันควรเอา
ไม่ควรหรอกมันยอมอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันเขาเรียกว่าแมวยอมเรา
มานอนไป
ไป ไม้เทคโคตรเท่ โอ้ ใกล้ถึงยัง
500 เมตร
อีก 500 เมตร เราเนี่ยเดินขึ้นมาได้100 เมตรเอง ตอนนี้เราก็กำลังจะถึงแล้วนะครับ
ถึงไหนคะ
ถึง 500 เมตร
ถึงตีนเขา ยังไม่ถึงไหน
โอ้เห็นแล้วหน่อยเห็นวิวแล้ว
ไอ้นกอะไรนั่นน่ะที่เราผ่าน
ผานกเขาเหรอ ใช่เหรอ
ใช่ก็นั่นไง
เนาะ
ก็ผาเดียวที่มีเอกลักษณ์เป็นตรงนั้นนะ นั่นแหละ
จริงเปล่า คือยังมาดังอยู่
ดัง7 วิแล้วโอ้ยเนาะ
ไม่ต้องกดหยุด เดี๋ยวไปตัดเอา
ระหว่างทางเราก็มีคุยกันทะเลาะกันบ้าง พอไม่ให้บรรยากาศมันเงียบเหงา เพราะว่ากว่าจะไปถึงจุดกางเต็นท์ระยะทางที่เราเดินคืออีก 9 กิโลเมตร
ซ้ายขวา
ขวา เอ้ยซ้าย
ซ้ายต่อไป ปางกกค่าซำแฮกอีก200เมตร หลังแปอีก 4.5 กิโล
ใจ สู้หรือเปล่า
<laughs> มายังไม่ถึงซ้ำแคกเลยซ้ำแหกอะไรนี่ มันเป็นหอดเยอะมาก
ระหว่างทางเดินขึ้นทุกๆ 500 ถึง 900 เมตร จะมีจุดให้เราแวะพัก
นึกว่าเขามีให้
แดงโซดา เอาหน้ามันขึ้นยางถือแทะแหละแทะแหละไปก่อน ไปไหนครับคุณจอย
ไปชมวิวค่ะ
ขอกินมะโมหน่อย
ชมวิวค่ะถ่ายรูปก่อนค่อยกิน ว้าวฝั่งนี้สวยค่ะ ฝั่งนี้สวยนะ
ตรงนี้ซัมแฮกนะครับ เราแวะพักเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ อุ้ยจะไปไกลหลาย บ่ได้กินดอกแตงโมแบบนี้ ตอนนี้เราผ่านซัมแฮกมาแล้วนะครับ ต่อไปเข้าอะไรเธอ
ซัมฮะ
เอาดีๆ
ถ้าเขาไม่รู้ ดูไอ้นี่ดีดูโพย มีปัญหานะถ้ามันไม่ไหวมันก็จะบอกตรงๆว่ามันไหว
อะไรถ่ายหญ้าใช่ไหม ถ่ายหญ้าป่ะ
ย่า
มันเหนื่อยเนาะ
นิดหน่อย เอาเท่านั้นตรงนี้แหละสวยดี
ใช่เฟิร์นไหม
เพียงสนุก
มีขี้ช้างด้วย
เห็นช้างขี้
แต่นานแล้ว
เราต้องกิน เฉาก๊วยนมสดพาสต้า
แดงโซดาต้องเข้าแล้วครับ จังหวะนี้ เราถึง ซัมกอซาง พร่านพรานแป
พร่านพรานแปร
ว้าว
มีรายได้ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วคะ
ตอนนี้เราจะไป ไหนรู้ไหม
ไปไหนก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนเราไม่รู้
รู้เลยว่าได้ครึ่งทาง
ไหวเปล่า ไหวไหม ไหวหรือเปล่า
ไป
<laughs> เสียงไหวทำไมดูไม่แข็งแรง
ถึงซัมกกว่าแล้วครับ อีก ซัมกกไผ่อีก400เมตร หลังแปอีก2 โลครึ่ง เฮ้ยขี่กระป๋อมโดดด้วยเลย
แม่นบ่
ตัว <laughs> แมนบ่มันแขก มานี่มานี่ เศร้ามีแห้งก่อน กินหนมไหม เดี๋ยวให้คุกกี้กิน
รอพี่จอยได้ไหม
สาวน้อยเป็นตัวเมีย เร็วๆอีหลาเร็วๆนี่ว่าไห้เด้อ
เหนื่อยก็เหนื่อยแถมหมอกก็ไม่ได้อีก
หมอกอีหยัง นี่จะบักกอกแล้ว แล้วเราก็มาถึงซำกกโดนใช่ไหม เนี่ยซำกกโดน เหมือนขึ้นมาไม่สูงเลยเนาะ ปูปลาร้า เอาไปไหมนั่ง ชิมคำใหญ่ๆ ระวังช้างป่าฮะ โอ้ยขี่กระปอมแลนยังไง เราก็มาถึงซำแคร่แล้วนะครับ
แคล่
ผมเป็นลูกหาบนะครับ
เฮ้ยระวังหัว
ทริปนี้ ถึงแล้ว
ระวังนะ
จ้า
ว้าวโชว์สเต็ปด้วย
ขี้กระป๋อม สวัสดีเพื่อน ไหนขอดูดิใกล้ๆอือ โอ้ลายพลอย ใกล้ถึงนะครับอีกประมาณ100 เมตรถึงหลังแป บันไดสุดท้ายแล้วไป
มันได้สิ
นำเอง
เจอต้นสนละ
หลังแป แต่หลังผมเนี่ยจะแป โว้ เธอวิวอย่างสวย วิวโคตรสวย
โอ้ทำไมเก็บไม่ได้
ลูกสน ลูกสนป่าเนาะ ปริ้วฝนตกแล้ว
โอ้มาโนคือมางามแต่ว่า
ตอนนี้เรากำลังออกจากหลังแปนะครับ แล้วก็ไปศูนย์บริการอีก 3.5 กิโลเมตร ซึ่งระยะทางก็จะเป็นทางเรียบนะครับ เป็นทางลาดแล้ว ไม่ใช่ขึ้นเขาแล้ว ก็จะให้กระเป๋า คุณจอยไปแบกแล้วนะครับ เพราะว่าผม แบกขึ้นมาให้แล้ว
ลูกค่ะ
ตรงนี้สวยจังเลยเธอ
ค่ะ
เฟิร์นกายสิทธิ์
เออเย็นสวยๆนั่นน่ะ
ทำไมต้นไม้มันแห้งตายอย่างนี้วะ ถ้าจะฟ้องบอกโอ้ เหนื่อยไหมครับ คุณจอย
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยเลยสักนิด สวย
เราเคยพิชิตภูกระดึง หันหน้ามาดิ <laughs> แต่นี่ยังไม่ถึงศูนย์บริการเลยนะครับ
เราเดินจากหลังแปมา ถึงแล้ว สภาพนะครับ ถึง ลานกลางเต็นท์แล้วนะครับ
บอกดูค่ะตอนนี้
เพิ่ง ไปกินข้าวเสร็จ แล้วก็จะรอเต็นท์ให้ลูกหาบ จ้างลูกหาบแบกขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวจะไปชมวิวพระอาทิตย์ตกที่ผาหมากดูก ในสภาพที่บอบช้ำมาก <laughs> วันนี้บอบช้ำมากครั้งแรกครับภูกระดึง ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปไหนครับ
ผาหมากดูก
<laughs> เมื่อกี้เราไปผิดทาง
วันนี้ไม่ต่ำกว่า15 โลอ่ะมีต้องมีเดินอ่ะ เพราะตอนนี้11 โลละ
โอ้เมฆก้อนนั้นมาแล้วครับ
ไปกลับอีก4 โล
ขอให้ตก โอ้แต่มืดมากเลยนะ
เออตกเอ้าเจ้าของจะไม่เปียกเหรอ
วันนี้ระยะทางที่เราเดินจากด้านล่างของอุทยานขึ้นมาถึงหลังแป 5.5 กิโล และจากหลังแปมายังลานกางเต็นท์อีก 3.5 กิโล จากนั้นก็เดินจากลานกางเต็นท์ไปยังผาหมากดูกไปกลับอีก 4 กิโล รวมระยะทางวันนี้เราเดินทั้งหมด 13 กิโล ถือเป็นการเดินที่คุ้มค่า เพราะครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึง
กำลังจะไปผานกแอ่นนะครับ แต่เช้าเลย สวัสดีแสงแรกภูกระดึงครับผม
เช้านี้อากาศค่อนข้างเย็น ลมแรง แถมไม่ได้เจอทะเลหมอกเลย
แล้วกำลังเดินกลับจากไหนนะ
ผานกแอ่น ตอนนี้ก็ละเอา
นางแอ่น
วันนี้ระยะทางที่รวมกันที่คำนวณดูนะครับ ประมาณ 20 กว่ากิโลนะครับ ที่เราต้องเดิน ไปผาหล่มสักนะครับ แล้วก็เที่ยวน้ำตกก่อนนะครับแล้วผาหล่มสักแล้วก็ไล่กลับมา นี่เขาเรียกดอกอะไรครับ
ดอก
ดอกคาโมไมล์
แท้เหรอ จริงเหรอ
พูดเล่น
น้ำตกวังกวางในช่วงเดือนมิถุนายน น้ำยังไม่เยอะ แต่ก็พอทำให้เราชื่นฉ่ำหัวใจ
ดอกเกลือไหม แล้วยัง ต่อไปเราจะไปน้ำตกเพนพบใหม่ 1.5 กิโลเมตร
อืม
สถานการณ์ พลิกผัน อย่าไปไกลหลาย แน่แน่แน่ Come on เร็วๆ
น้ำตกเพ็ญพบใหม่ ก็ถือเป็นน้ำตกที่สวยงามบนอุทยานแห่งชาติภูกระดึงอีกแห่งหนึ่งนะครับ
เดินไปชมน้ำตกด้านล่างนะครับ
จุดชมน้ำตกด้านล่างของน้ำตกเพ็ญพบใหม่ ความสวยงามไม่แพ้จากด้านบนเลยนะครับ หลังจากจุดนี้ไปก็จะเป็นทางเดินเลียบน้ำตกไปเรื่อยๆ จนถึงน้ำตกถ้ำใหญ่
ข้างล่าง
อุทยานแห่งชาติภูกระดึงยังคงความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติและสัตว์ป่าอยู่นะครับ แถมยังมีทากดูดเลือดให้เราพบเจออีกด้วย แล้วแต่ใครจะเป็นผู้โชคดี ซึ่งหนึ่งในนั้นคือผมอย่างแน่นอน ระหว่างทางเราก็แวะหยุดบ้างเดินบ้างนะครับ จนมารู้ตัวอีกทีว่าน้ำที่เราเตรียมมาใกล้จะหมดแล้ว แถมเรายังไม่ได้ห่อข้าวมาด้วยนะครับ กว่าจะถึงจุดขายอาหารก็อีกประมาณ 10 กิโลเมตร ก็คือผาหล่มสักที่เราจะไปนะครับ คนไหนที่ได้ดูคลิปนี้แล้วอยากเดินทางมาเที่ยวภูกระดึง ก็อย่าลืมเตรียมเสบียงมาให้เพียงพอด้วยนะครับ
ไหวไหมเนี่ย โอ้พระเจ้าจอร์จ
มาแล้วค่ะ
แป๊บนึง
ไป
มาแล้วมาแล้ว อ้าว
โอ้ยนั่นคนมาเด็ดเด็ดเต็มเลยเนี่ย
ไม่ใช่เด็ดหรอก
พูดออกมา
มีใบเดียว
หลังจากที่ดึงเจ้าทากออกได้เราก็นั่งพักอยู่ที่น้ำตกสักแป๊บหนึ่ง เพื่อให้เลือดผมหยุดไหล ออกจากน้ำตกถ้ำใหญ่มาก็จะเป็นทางเดินอันยาวเหยียดไปสู่สระอโนดาต ในช่วงเที่ยงวันแสงอาทิตย์ก็สาดแสงสลับกับเมฆครึ้ม มีนักท่องเที่ยวบางส่วนที่มาพักอยู่ใต้ต้นสนริมสระอโนดาต แต่เราก็ต้องเดินทางต่อ
ช่วงนี้น้ำยังไม่เยอะ
ใกล้แล้วอีก2กิโลอดเอา ผาลมสัก เดินมาตั้งแต่ตี 5
ในที่สุดเราก็มาถึงยังร้านอาหารของผาหล่มสัก
ลมสักนะต้องเดินมากินตรงนี้
ป้าโอปอหล่มสักนะครับ กับข้าวอร่อยมาก ส้มตำนี่สุดยอดเลยครับ
ผาหล่มสักเป็นจุดเช็คอินไฮไลท์ของภูกระดึงอีกที่หนึ่งที่เราไม่ควรพลาด เราไม่ได้นั่งรอชมพระอาทิตย์ตก เพราะว่าระยะทางการเดินขากลับ อีก 9 กิโลกว่าจะถึงลานกางเต็นท์ ผมไล่เช็คอินตามหน้าผาต่างๆ ที่เป็นจุดแวะพักสำหรับการเดินทางกลับ ระหว่างทางเดินจะมีต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง ดอกไม้นานาพันธุ์ให้เราชื่นชมความงดงาม ธรรมชาติช่วงปลายฤดูร้อนต้นฤดูฝนเริ่มที่จะเขียวขจี
เดิน เดิน แล้วก็เดิน ไม่หมดเลยครับ โอ้นี่สวย ระวังด้วย
โอ้ my god ว้าว ตรงนี้สวยจัง ตาเขาเมื่อกี้ตาเขาเป็นเหมือน
ออกแสง
พระเหมือนมิติอ่ะ เขาเป็นปอบออกมาอย่างนี้เขาก็ดุนลงไปเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ผาเหยียบเมฆแล้วนะครับ แต่ไม่มีเมฆให้เหยียบแล้วครับ ไม่มีแล้ว โล่งเลย คุณจอยอยู่นู่น ปวดหลังมาก ปวดขาด้วย เดินอีก 4 กิโลเมตรถึงจะถึงที่กางเต็นท์ ยาวๆ
จากนั้นผมก็เดินต่อเนื่องจนมาถึงลานกางเต็นท์ในช่วงเวลา 2 ทุ่ม สวัสดีวันที่ 3 กับทริปอุทยานแห่งชาติภูกระดึง เราลงมายังพื้นด้านล่าง แบบวาร์ปลงมาถึงพื้นด้านล่างในช่วงเวลา 4 โมงเย็น และก็มีพี่ชายผู้ใจดีท่านหนึ่งให้เราติดรถกลับมาที่ผานกเค้าด้วย ระหว่างรอรถประจำทางกลับกรุงเทพ เราก็มีเวลาอีกแป๊บหนึ่ง แวะมาชมความงดงามของผานกเค้า ทริปนี้อยากจะบอกว่าภูกระดึงทำให้เราเข้มแข็งขึ้น